สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเก็บบรรยากาศงานออกพรรษาในจังหวัดมุกดาหารปีนี้มาให้ได้ดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นวันเปิดงานนะคะ เป็นวันที่ แปด นะ แต่ว่างานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม หกห้า ค่ะ การเปิดงานก็จะเป็นการรำของแต่ละชุมชนนะคะ ก็จะมีหลายชุมชนมากๆเลยนะคะ ในจังหวัดมุกดาหารที่มาร่วมกันรำในวันนั้นค่ะ ทุกคนก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็คึกคักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจังหวัดมุกดาหารนี่ก็คือไม่ได้จัดงานออกพรรษามาประมาณเกือบสามปีแล้ว ก็คือนับตั้งแต่สถานการณ์โควิดเนาะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมนางรำถึงใส่เสื้อผ้าแต่ละสีที่ไม่เหมือนกัน ก็ด้วยการรำที่เป็นชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นสีของแต่ละชุมชนก็จะแตกต่างกัน ก็จะมีสีฟ้า สีชมพู สีขาว สีม่วงอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าท่ารำก็เหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าใช้เวลาฝึกซ้อมแยกของแต่ละชุมชน แล้วก็ค่อยมาฝึกซ้อมใหญ่พร้อมกันนะคะ เอาจริงๆนะวันนั้นคือแดดมากเลยนะคะ ขณะที่รอเปิดพิธีนะ แต่แม่ๆป้าๆก็คือสู้แดดมากเลยค่ะ ส่วนมากเราจะเห็นนางรำก็คืออายุ ห้าสิบ อัพขึ้นนะ แต่ว่าก็มีวัยรุ่นด้วยนะคะ นอกจากจะมีการรำเปิดงานแล้วนะคะ ก็จะมีการแข่งเรือออกพรรษาด้วยนะ ซึ่งเทปหน้าเดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศงานแข่งเรือมาให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ในส่วนตอนเย็นก็จะมีการขายอาหารนะ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะ ตอนยอนตาตอนยอนตาตอนยอนตาตาตอนยอน วันนั้นก็คือคนที่มาดูก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งในวันนั้นงานจัดที่ทางเขาเรียกว่าทางขึ้นท่าด่านเนาะ ใกล้กับหอเจ้าแม่สองนางตลาดอินโดจีนนะ ส่วนใครที่ถามถึงว่าตลาดอินโดจีนสร้างเสร็จหรือยังนั้นก็ตอนนี้ก็มีวิวสังกะสีให้ดูนะ ใครสนใจก็มาดูวิวสังกะสีได้หยอกหยอกหยอกแต่ว่าตลาดอินโดจีนก็ยังมีของขายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีงานหนึ่งที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะ เป็นงานออกพรรษานะคะ ที่จัดขึ้นอยู่ที่ศาลากลางในจังหวัดมุกดาหารนะ ฟังดูอ่านงงๆนะ งานออกพรรษาเพิ่งจัดไปแล้วก็จัดอีกแล้ว งงใช่ไหมอย่าว่าแต่ทุกคนงงเลย เราก็งง เพราะปกติงานสองงานนี้จะจัดขึ้นพร้อมกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เหตุผลของเขานะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนจัดงานเนาะ ไปแล้วค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ คลิปงานแข่งเรือที่จะเอามาลงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ